ครับอันนี้เป็นโครงสร้าง3แผงนะครับ มีทีมงานมาเพิ่ม2คน เจ้าเดิม ช่างโจ้โมบาย อันนี้กำลังต่อสายอยู่ อันนี้เป็นน้าศักดิ์ครับทำโครงสร้างแล้วก็ กำลังขุดหลุม เทปูนเนาะ ตัวนี้ใช้เป็นแผง340 วัตต์นะครับของยี่ห้อ jinko เนาะโมโนตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังแผง tier หนึ่งจากโรงงานนะครับตัวนี้ของยี่ห้อ jinko 340 วัตต์ มีบาร์โค้ดทุกแผ่นนะครับตัวนี้ รับประกันยาวๆ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นชุด3แผง3แผงใช้แผงโมโน โอเค อันนี้กำลังเตรียม ทำ โครงสร้าง ตั้งเทพื้น โอเค นี่ก็ออกมาแต่เช้าหน่อย แดด เพิ่งขึ้นพระอาทิตย์เพิ่งขึ้น ประมาณ7 โมง อันนี้7:30 พระอาทิตย์เพิ่งขึ้น โอเค ครับ ได้มาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ โมโน ลูกค้าเลือกเป็นโมโน โครงสร้างหนา นี่โครงสร้างใหญ่เทโคนด้วย ครับ ตัวนี้ก็เก็บระบบได้ประมาณนี้เป็นแผงของยี่ห้อ jinko นะครับ tier หนึ่งจากโรงงานเลย ก็เก็บสายได้ประมาณนี้ ครับ เหมือนเดิมเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูรอบการทำงานของปั๊มเลยตอนนี้โดนบัง ได้ 2,100 ได้โวลต์อยู่ที่85กระแสที่4แอมป์ วัตต์อยู่ที่340วัตต์ โดนต้นผักสะเดาบัง นี่ ผมพามาดู เดี๋ยวรอตัดออกเนาะ นะครับ โดนบังเต็มๆเลย นี่ ครับโอเค เดี๋ยวพาไปดูน้ำก่อนก็ได้ ครับ บ่อนี้ก็หย่อนลงไปที่7ท่อนนะครับ ลดขนาดลงเนาะเหลือเป็นนิ้วครึ่งจาก2นิ้วเป็นนิ้วครึ่งเพื่อจะหย่อนลึก7ท่อน น้ำก็ประมาณนี้อันนี้โดนต้นผักสะเดาบัง ก็เลยดูเหมือนได้น้ำน้อยหน่อย โอเคแต่ก็ไม่เป็นไร ครับประมาณนี้ เดี๋ยวรอตัดออกก่อน ผมมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่ โอเค ส่วนเรื่องพื้นที่นะครับ ก็คือใช้ ทำการเกษตรทั้งหมดเลย ตั้งแต่ถนนมา รวมไปถึงช่างโจ้ด้วย พื้นที่ใช้ทำการเกษตรเหมือนกันครับ อันนี้ <laughs> โอเค นี่ใช่หมดเลยครับ ปล่อยน้ำลงสระ ของพี่ชื่ออะไรนะครับพี่กิตติพัฒน์เนาะโอเค
กิติพัฒน์
วันนี้ก็รู้สึกโอเคไหมพี่
ครับโอเคครับ
ครับที่ได้มาติดตั้งให้เนาะ
ครับโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
พอใจ
ครับ เดี๋ยวผมพาดูงานรอบๆอีกครั้งเนาะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้ ช่างโต้งนั่นแหละเบอร์โทร 0847960452 เดี๋ยวผม ลงไว้ใต้คลิปให้เหมือนเดิม ครับ โอเคเดี๋ยวพาดูรอบๆว่าประมาณไหน โอเคตอนนี้โดนต้นสะเดาบัง แดด อยู่ประมาณนี้ครับ โอเค เวลาก็ ผมโฟกัสก่อนแป๊บนึง 10:30 10:30ครับโอเค ก็ขอ จบคลิปแค่นี้เนาะโอเคถ้าว่างๆไงเดี๋ยวผมมาถ่ายน้ำให้ดูเพราะว่าน้ำค่อนข้างอ่อนแล้วเพราะว่าโดนบัง ผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมเข้ามาโอเคใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับเสาร์อาทิตย์ครับติดตั้งให้ได้ โอเคสวัสดีครับ